สวัสดีนะครับ วันนี้ผมไม่ลงคลิปนะครับ เพราะว่ารถไฟไทยของผมมันลงไม่ครบนะครับ ผมก็เลยต้องโหลดใหม่ และทีนี้ผมโหลดไป ที่จริงๆที่ผมบอกไปนะครับ ที่ว่า มันลงยาก หกรอบกว่าจะลงได้ แต่ตอนนี้เพิ่งเจ็ดรอบแล้ว ยังไม่ได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ เดี๋ยววันนี้ผมจะพยายามนะครับ ก็ไม่มีอะไรลงแล้วนะครับ Among Us ไม่เชื่อคุณก็ดูนะครับ เกมรถไฟนะครับ กลายเป็นอย่างนี้แล้วนะครับ หัวจักรไม่มีแล้ว มันไม่มีอะไรแล้วครับ ผมต้องอันนั้นครับ ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะทำยังไง แล้วก็บายนะครับ เอาเข้าผิดแอป บ๊ายบาย